กลับมาเจออีกหนึ่งครั้งนะครับนะสำหรับคลิปวิดีโอติว TPAT3 โดยพี่ซูนคนเดิมนะครับวันนี้ครับพี่เอาในข้อสอบ TPAT3 ใน part ที่มีชื่อว่าความถนัดด้านตัวเลขเนี่ยครับมาทำให้ดูกัน โจทย์ข้อนี้ของเราเนี่ยครับแน่นอนครับว่าเป็นเรื่องของตัวเลขเนาะเป็นข้อที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะครับ เกี่ยวกับตัวเลขหลายคนนะครับอาจจะเรียกเป็นการถอดรหัสตัวเลขเนี่ยก็ได้นะครับคำถามของเราเนี่ยครับถามง่ายมากเลยฮะ อยากรู้ว่าแล้วตอนนี้ครับตัวอะไรเอ่ยลูกนะฮะคือตัวเนี้ยมันคืออะไรนั่นเองนะครับใน choice ก็มีอะไรบ้างครับเนี่ยมี2มี4มี6มี8มี10ใช่ไหมลูกทำนองนี้เนาะนะครับอ่ะที่ให้มาครับก็มี9 4 8 7 7 3 1 5 5 6 2 3 0แล้วก็อะไรก็ไม่รู้จริงไหมใช่ไหมครับหนึ่งเลยครับต้องบอกก่อนว่าข้อนี้นะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยแอบยาก นะครับที่แอบยากนะครับเพราะความสัมพันธ์นะครับมันไม่ได้เป็นแบบเดียวกันทั้งรูปนะครับนะความสัมพันธ์นะครับมันจะค่อนข้างแบบแปลกนิดนึงเอาว่าง่ายๆในข้อนี้ถ้าใครอยากลองทำก่อนนะครับเราสามารถจะกด pause คลิปนี้ไว้แล้วลองทำก่อนได้เลยแต่ถ้าก็อยากรู้เรียบร้อยแล้วครับว่าเฉลยเป็นยังไงเรามาดูพร้อมกันเริ่มนะครับข้อนี้ของเรานะครับเราจะเห็นนะครับว่าตัวเลขของเรานะครับมันแบ่งเป็นพวกทางซ้ายพวกทางขวาและก็พวกตรงกลางเห็นไหมลูกอันนี้เขาพยายามใบ้มานะครับด้วยการบอกว่า2ช่องเนี้ยไม่เขียน หรือก็อยากจะแยกมาชัดเจนครับว่าตัวเนี้ยแบ่งเป็นซ้ายแบ่งเป็นขวาแล้วก็แบ่งเป็นพวกตรงกลางนั่นเองแบบนี้นะครับอ้าวถ้าเราดูดีๆครับเราจะเห็นว่าตอนนี้ฮะในแถวเดียวกันนะครับเลขทางซ้ายกับเลขทางขวานะครับมันเป็นยังไงบ้างครับมันมีความต่างกันจริงไหมลูกใช่ไหมฮะ9กับ7นะครับมันต่างกันเท่าไหร่ครับเนี่ย ต่าง2ไหมหรือก็เราอาจจะเรียกว่ามันเกิดจากการลบ2ไปเนี่ยก็ได้ใช่ไหมลูก เหมือนกันไหมครับ7กับ5ก็เป็นไงด้วยครับก็ลบ2ด้วยจริงไหมนี่พี่เขียนเลยนะครับนะเป็นลบ2แบบนี้ลูก แล้วเหมือนกันครับ5กับ3ครับตัวนี้ก็เป็นไงด้วยเนี่ย ก็ลบอีก2ไหมใช่ไหมฮะตามนี้เนาะแล้วตอนนี้ครับพวกทางซ้ายนะครับเอาจริงแล้วเราเคลียร์ทุกอย่างเคลียร์ไหมฮะซ้ายกับขวาคือลบ2ลบ2ลบ2หมดเลยนะครับจากนั้นครับพวกตรงกลางครับเกิดอะไรขึ้นบ้างดูดีๆลูกนะฮะ4กับ8นะครับแล้วก็6กับ2นะครับเป็นความสัมพันธ์แบบเดียวกันก็คือว่ายังไงครับ4กับ8นะมันก็ต่างกัน4ใช่ไหมลูก6กับ2เป็นไงฮะมันก็ต่างกัน4จริงปะเราก็เขียนเขาแบบนี้ฮะเรียกว่าต่าง4นี่ก็เหมือนกันครับเรียกว่าต่าง4ได้ไหมลูก จากนั้นครับตัวที่เราอยากได้นะครับแท้จริงแล้วมันก็คือ3 1ตัวนี้ซึ่งคู่กันเลยด้วยครับเนี่ย0กับอะไรก็ไม่รู้จริงไหม ซึ่งเรียกว่าตอนนี้ครับเราเห็นว่าพวกสีส้มคือต่าง4พวกสีฟ้าครับเราน่าจะเขียนว่ายังไงดีลูก ก็น่าจะเขียนว่าต่างอะไรดีฮะ ต่าง2ได้ไหม ได้ไหมครับถ้ามันต่างกัน2ครับแน่นอนครับว่าตรงนี้ลูก0กับอะไรเอ่ยเนี่ยก็ควรต้องต่างกัน2ด้วย และ0นะครับต่างกับอะไรเอ่ย2นะครับอะไรเอ่ยเป็นได้2เลขลูกไม่เป็นลบ2ก็เป็น2แต่ว่าลบ2เนี่ยมันไม่มีในช้อยจริงไหมลูกใช่ไหมครับเราจึงควรตอบอะไรดีครับเราก็ต้องตอบข้อ1ไหมลูกตอบเลข2นั่นเองเนาะนะครับนะอ่ะก็ให้ตอบข้อ1ตอบ2จบเรียบร้อยนะครับสำหรับการถอดรหัสในข้อนี้ฝากไปทบทวนด้วยและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ